เอ้าเดี๋ยวรถ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปั่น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 จักรยาน ปั่นจักรยานปั่นปั่นปั่นสวัสดีจ้า เออ เอา เอา แค่นี้ก็ชนว่ะ ฮิ ฮิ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  รถอืดจัง เออ ขอโทษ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  ขอโทษเพื่อนขอโทษ ว้ายรถนี่ไง นี่ไงรถ ไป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  เอ้าเดี๋ยวรถ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออขี่ไปสะพานขี่ไปสะพานนู่น ลงรถเอ้ย เหยียบ เฮ้ย เฮ้ย โอ๊ย จอด ไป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 ไต่เขาไต่เขารถไต่เขา รถ รถไต่เขารถไต่เขา โอ๊ย รถไต่เขา ไปไป รถเดี๋ยวปฐมพยาบาลแป๊บหนึ่ง เฮ้ย ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะไม่มีอะไรทุกคนไม่มีอะไร แล้วเข้าวงแล้วทุกคนเข้าวง เข้าวงแล้วเข้าวงแล้ว เข้าวงเข้าว้าย ถึงที่หมายโดยปลอดภัยค่ะ ว้าย
มีถังน้ำมันมาด้วย
อ๋อโอเคค่ะ ออกตรงนี้ยังไงก่อน นี่ออกได้ปะ สบาย สบาย เอ้ย กด ขับรถต้องระวังนะคะ ท่านฆ่าตัวเองในที่ <laughs>